โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มีเกมแนะนำนะครับ เป็นเกมแนวตั้งเนาะ ชื่อเกมที่ชื่อเกมว่านะครับเอ่อ Evil Hunter Tycoon นะครับ เป็นประมาณว่าเอ่อเกมนี้จะออกไปทาง เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ เก็บวิวแล้วก็ เอ่อสาย manager เนาะ สายเป็นผู้บริหารนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบชอบแบบว่าเอ่อคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ซีเรียสใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยขำนะเพื่อนนะ โอเคอ่า คือในเกมเนี่ยมันจะเป็นอ่าเราเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลหมู่บ้านหรือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็จะประมาณว่า เราเนี่ยต้องดูแล hunter hunter เนี่ยจะเป็นผู้ล่านะครับที่ ที่เขาจะมาอยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับ เราก็สามารถเลือก hunter ได้นะครับ เริ่มต้นมานะครับก็ จะมี มุมด้านซ้ายนะครับ มุมด้านซ้ายที่เขียนว่ากำลังรอ hunter นะครับ ตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราสามารถ เลือก hunter นะครับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเราได้นะครับ เราจะไล่คนไหนออกก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาคนที่เก่งๆมี status พิเศษนะครับ status พิเศษคืออะไร status พิเศษนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวที่มี status พิเศษนะอย่างรันตะอย่างนี้นะครับ ก็คือ status พิเศษนะครับ จะมีสีสีส้มนะครับ หรือว่าสี น่าจะสีส้มนั่นแหละเนาะโอเค ดูที่ค่า attack นะครับ defense อ่า เอ ที เค D D F นะครับ เอ ที เค นะครับอ่าย่อมาจาก attack นะครับ เอ ที ที เอ ที ที ซี เค โอเค attack ซึ่งเป็นค่าโจมตีนะครับ ของเกมเกมนี้แล้วก็เกมทั่วไปเนาะแล้วก็ def ก็คือค่า defense นะครับ def เนาะ ซี อาร์ ไอ หรือ crit เรียกเต็มๆคือ critical เอาจริงๆเนี่ยคือเขาไม่ได้บอกว่าเป็น crit damage หรือว่าเป็น crit rate ใช่ไหม crit damage เนี่ยจะเป็น crit ทวีคูณความแรงถ้ามีโอกาสติดอ่าส่วนส่วน crit ในเกมนี้นะครับ ซี อาร์ ไอ เนาะที่ที่ขึ้นตรงนี้นะครับจะเป็น critical rate นะครับ critical rate นี่ก็คือว่าอัตราการตีแล้วเจ็บเป็น สอง เท่าหรือมากกว่านั้นนะครับที่เราคูณได้ กับเสื้อผ้ากับชุดเกราะกับอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับที่ เริ่มต้นมาเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ส่วน เอ ที เค เอส พี ดี นะครับก็เป็น Attack Speed นะครับ Attack Speed ก็แปลตรงตัวนะครับ เป็นการโจมตีด้วยความเร็ว ยิ่งมี Attack Speed สูงนะครับเอ่อก็ยิ่งเร็วนะครับ อันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นี้ถือว่า พอใช้ได้เฉยๆนะครับและอาจจะอาจจะไม่เท่าไหร่ด้วยนะ โอเค สำหรับนักเวทนะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่นำไปไกลแล้วก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็จะบอกเพื่อนๆน้องๆนะครับ น้องๆคนใหม่ๆนะครับ ที่สนใจนะครับเกมนี้ที่จะเข้ามาเล่นนะครับ ส่วน ต่อไปนะครับคำว่า อี วี เอ นะครับหรือว่า อี วา นะครับ มันย่อมาจากคำว่า evasion นะครับ evasion เนี่ยมันคือ stat ในการหลบหลีกนะครับ ยิ่งมี stat ในการหลบหลีกสูงนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากการโจมตีฮิตนั้นๆนะครับโอเค แล้วก็เป็น ด้านซ้ายนะครับ หัวข้อด้านซ้ายที่เป็น มีหลอด เอช พี นะครับ เป็นรูปหัวใจเห็นไหมเพื่อนอ่ะรูปหัวใจเนี่ย จะเป็นหลอดเลือดของเรานะครับ ถ้าหมดแล้วก็คือเสียเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ไปชุบในหมู่บ้านแล้วก็เกิดใหม่ แต่ก็ต้องเสียเงินชุบนะครับ ซึ่ง hunter เขาก็จะหาเงินของเขาไปเรื่อยๆนะครับได้ แล้วก็ รูปช้อนส้อมนะครับ มีดมีดส้อมโอเค ก็คือค่าความหิวนะครับ ซึ่งในตัวในตัวหมู่บ้านเราเนี่ยเราจะสร้างเอ่อเขาเรียกอะไรนะสิ่งอำนวยความสะดวกนั่นเพื่อนนะ ก็คือมาแบบคล้ายๆแบบเราอะ คือตัวละครอย่างอย่างลันตะอย่างเงี้ยตัวที่ผมผมกำลังให้ให้ความสำคัญกับมันอยู่เนี่ยก็คือว่า ลันตะก็ต้องไปแบบว่าถ้าหิวเนาะลันตะเขาก็ต้องไปเดินไปกินเองอันนี้เขาเขาไป auto เองเลยนะนะเพื่อนๆดูนะผมจะ
อ่ะเห็นกราฟอันที่สามไหมครับสีเขียวที่ขึ้นคำว่าอารมณ์นะครับด้านล่างซ้ายนะครับเห็นไหมครับที่เป็นรูปรูปเพลงนะครับที่ต่อจากช้อนส้อมเนาะโอเค อารมณ์นั่นอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่า เราต้องเข้าไปแบบผ่อนคลายอารมณ์บ้างอย่างไปนั่งสังสรรค์นะครับในร้านเบียร์กินน้ำส้มบ้างกินไม่อยากกินเบียร์ก็กินน้ำส้มไงกินนมกินอะไรเงี้ยคือแบบเขาจะมี เขาจะมีแบบของต่างๆนะครับให้ให้ hunter นั้นกินนะครับ แล้วก็ค่าสุดท้ายนะครับที่เป็นรูปนอนเนาะก็เป็นค่าพลังงานนะครับ โอเคค่าพลังงานนะครับได้มาจากการพักผ่อนนะครับการพักผ่อนในเกมนี้ก็ไม่นานนะครับ hunter ตัวนึงก็พักผ่อนไม่เกิน ยี่สิบวิ สิบห้า ยี่สิบวิประมาณนี้เนาะโอเค ไปที่หัวข้อที่สองนะครับ skill พื้นฐานนะครับ skill พื้นฐานเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับในเกมนี้จะมีคลาสทั้งหมดนะครับเริ่มต้นนะเอาแค่เริ่มต้นก่อนนะครับคลาสเริ่มต้นทั้งหมดเนี่ยจะมี
Attack ต่อวินาทีอ่ามันเป็นค่า Attack ต่อวินาทีนั่นเพื่อนนะ อันนี้คือผมแบบมาบอกแบบหมดจดเลยนะวันนี้คือบอกหมดจดแน่นอนแค่ช่วงต้นนะครับเอาแค่ช่วงต้นก่อนเดี๋ยวช่วงกลางกับช่วงช่วงท้ายนี่ผมยังไปไม่ถึงเดี๋ยวถ้าไปถึงได้ไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้นะครับส่วนอ่า skill skill ที่เราคุยกันนะครับเอ่อ Holy Light เนี่ยก็คือว่า คูณนะครับอ่าสมมุติว่าเราตีหนึ่งหมื่นสี่พัน คูณกับ อ่าหนึ่งพันยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะได้ damage ที่ออกมานะครับค่อนข้างจะแรงชิปเป้งเลยนะครับผมแรงมากแต่ตัวนี้นะครับเริ่มต้นมาเนาะถ้าเราไม่มีของไม่มีอะไรที่จะเพิ่ม attack speed ให้น้องนะครับน้องก็จะเป็นตัวที่ทำ damage ค่อนข้าง เบาที่สุดเออผมไม่รู้จะพูดคำไหนเลยค่อนข้างจะเบาที่สุดแต่ผมชอบน้องพาลาดินมากแต่ไม่รู้เป็นไรนะครับถูกชะตามากน้องพาลาดินเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะยืนให้เพื่อนได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างปานกลางเนาะไม่ถึงกับดีหลายเนาะแต่ก็ไปมาหาสู่คนเดียวได้ใน dungeon dungeon พิเศษอะไรเงี้ย dungeon พิเศษขอโทษทีเป็น dungeon อันนี้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่อง dungeon เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องอ่า skill กันก่อนเนาะ โอเค skill ที่สองนะครับชื่อว่า barrier นะครับ อ่า ปกคลุมบริเวณ ไปด้วย barrier ป้องกันการโจมตีจากศัตรูนะครับพลังป้องกันนะครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะครับสมมติว่าเรามีค่าพลังป้องกันเนี่ยอยู่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใช่ไหม เขาจะให้เพิ่มมาอีกห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเลยสมมุติเรามี หนึ่งหมื่น คือเขาจะคูณนะครับคูณความเอ้ยไม่เออเขาจะทวีคูณเป็นครึ่งหนึ่งของที่เรามีนะครับสมมติว่าเรามีพันหนึ่งก็จะเป็นพันห้า ทุกครั้งที่เราเปิด barrier อ่าเจ๋งนะตอนนี้ป้องกันก็ดีทำ damage ก็ได้แต่ช้าไปนิดนึง ช้าไปนิดหน่อยแต่สำหรับผมแล้วนะ ผมว่านะเล่นไปเรื่อยๆตัวนี้สำคัญมากๆโอเค แล้วก็พวก skill สอง skill สาม skill สองแล้วก็ทักษะพิเศษนะครับก็เดี๋ยวจะบอกไปอีกทีนึงนะครับผมก็ทักษะพิเศษนะครับก็จะมีให้เพื่อนๆนะครับได้มาชมเชยกันมากมายนะครับโอเคเขาก็จะมีบอกแล้วนะครับว่าอันไหนทำอะไรได้บ้างได้บ้างนะครับ ทำไมปากผมลิ้นพันกันอย่างนี้วะ โอเค อย่างแบบ Weaken นะครับ Weaken ก็โจมตีเร็วขึ้น อ่า double attack ก็ตีเร็วสองตีแบบ double อ่ะ ปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย อะไรทำนองนี้ แต่ไม่ใช่ว่าตีโดนแน่นอนนะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการตีโดน โอเค แล้วก็ Curse Curse น่าจะเป็นคำสาปนะครับผม มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดพลังโจมตีศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมเพื่อนๆ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตีติด แล้วก็ลดลดโจมตีของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ สามวินาที มันมีโอกาสติดนะเพื่อนนะ แล้วก็ Stone Skin ป้องกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ Penetration Penetration เนี่ยก็ Pene ก็เหมือนเจาะเกราะแหละครับ เอาง่ายๆ เอ่อเพิกเฉยต่อ Defense สี่เปอร์เซ็นต์ ของเมื่อเขาตีศัตรูนะครับ อันเนี้ยติดแน่ๆ คือกดปุ๊บ คือกดโจมตีแปะติดปุ๊บ <laughs> มันไม่มีเปอร์เซ็นต์การติดนะครับ มันมีแต่เปอร์เซ็นต์การเจาะ โอเค ผมว่ามันก็ดีนะเอ่อ Vital Vital เนี่ยเพิ่มเอ่อเพิ่ม เอช พี นะครับ เพิ่มเลือดที่เรามีนะครับ ถ้าอยากให้ตัวไหนนะครับ เป็นตัวถึกๆแท้งๆนะครับ ชนให้เพื่อนๆได้นะครับ ชนให้แบบเพื่อนๆใน Hunter ที่เรามีได้ก็เอาไว้สักตัวนะครับ ไว้ทำแล้วแต่ความชอบของเพื่อนนะ เกมนี้ไม่มีตายตัวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปกดตามใครนะครับ เอาตามใจเราก็ได้ ผิดพลาดยังไง reset ได้นะครับ เกมนี้ไม่ต้องซีเรียส โอเค แล้วก็ Sixth Sense นะครับ ความลดความเสียหายจากการถูกโจมตี critical นะครับอ่าเจ๋ง สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ดีนะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายแท้งนะครับ แล้วก็ เอ่อ Finding Finding นะครับ เมื่อฆ่าศัตรูนะครับ มีโอกาสได้รับวัตถุดิบมากขึ้นนะครับ อันนี้สมควรเอาไปไว้กับตัวละครที่เราไม่ได้ไปสู้กับใครนะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาไปลงดัน เอาไปฟาร์มอย่างเดียวอย่างเดียวเลย เอาแบบลงฟาร์มยาวๆ แรกๆนะครับ อาจจะไม่ได้เหมาะกับ อ่าเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ ก็ให้มีตัวละครมากถึง สิบ ตัวขึ้นไปก่อน หรือ แปด ตัว หก ตัวอะไรก็ช่าง คือเพื่อนๆจะทำกี่ตัวก่อนก็ได้นะครับ แต่แนะนำนะครับ เริ่มเริ่มนะครับ ก็จะทำให้สัก ถ้ามีตัวดีๆ Legendary มีตัวอะไรเงี้ย ก็ ทำ ทำสักตัว สองตัวก็ยังดีนะเพื่อนๆนะ เอาไว้สลับในการลงดันไง เออลง dungeon มีข้อดีนะ อ่ะเดี๋ยวผมบอกข้อต่อไปก่อนไปเรื่อย อ่าถึง Finding เนาะ แล้วก็ Rich นะครับ ได้รับทองมากขึ้น ไม่มีอะไรเลย เป็น buff รับเงินเพิ่ม จบ รับเงินเพิ่มไม่ใช่ตัวละคร ไม่ใช่หมู่บ้านเรานะ หมายถึงตัวละคร hunter ตัวตัวนั้นๆนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับ Wisdom นะครับ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าอย่างไงนะ ยังไม่ได้อัพอะไร ยังไม่ได้เก่งกาจแบบตีรัวปั๊บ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 ได้ ก็แนะนำให้อัพอันนี้ก่อน อันแรกนะครับ ส่วน ส่วนคนไหนอยากจะอัพอันอื่นไม่ว่า มันไม่มีคำว่าผิดถูกเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ หัวข้อใหญ่ที่สามเนาะ อ่า point เคล็ดลับรวมนะครับ ก็คือก็จะมีนะครับวนๆกัน มันเป็นคล้ายๆแบบว่า point เคล็ดลับรวมเนี่ยได้จาก สมุดเล่มสีสมุดนะครับ สมุดที่มี สามสิบแปด เห็นไหม อยู่ตรงที่คำว่าทุกยากหนึ่งแล้วมีสมุด สามสิบแปด เห็นปะมุมซ้ายบนนะครับ เพื่อนๆดูเอาไว้ อ่า มุมนั้นนะครับ ก็คือว่าวิธีจะได้นะครับ ก็จะมีหนึ่ง drop นะครับ drop จาก monster ทั่วไปนะครับ นี่เขากำลังตีมอนกันแบบมันมือเลยดูของตกกระจุยกระจายนะครับ เก็บไม่ทัน โอเค อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะ ขอประทานโทษเพื่อน โอเค นี่นะ ก็จะมีทั้งหมดสาม map นะให้เสยกัน เดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกที ตอนนี้นะครับ เอาตัวละครก่อนตอนเริ่มต้น อ่ะ โอเค อ่า เราไปถึงไหนละ เราไปถึงอ่าสมุดนี่นะ แล้วสมมุติว่าเรามีสมุดนะครับเยอะๆสามสี่ร้อยเล่มหรืออะไรเงี้ยเริ่มต้นนะครับเนาะ เราก็สามารถบอก hunter ของเรานะครับ โดยการกดอ่ารูปรูปเป้าล่อเป้าอะครับเห็นไหมไอ้เป็นรูป <laughs> ล่อเป้าอะรูปเนี้ยเออกด เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้นะเพื่อนแล้วก็กดไปที่เรียนอ่ากดไปที่ตำราโอเคครับเดี๋ยวเขาจะเดินไปนะครับเขาจะเดินไปแล้วเขาก็จะประมาณเอ่อคล้ายๆแบบไปเรียนทักษะเพิ่มเติมนะครับ เพื่อว่าให้ตัวละครของเขานะครับ มีความสามารถมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลงดันดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นโอเค นี่นะครับเพื่อนๆอ่าเป็นการถ่ายทอดเคล็ดลับโอเค ใช้สมุดหนึ่งเล่มนะครับ ต่อต่อไอ้นี่นะ แรกๆก็จะใช้อย่างเงี้ยตามตามระดับกันไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเพิ่มขึ้นตามเดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องเช็คดูนะครับ ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่บ้างอ่าค่า status นะครับ ก็สั้นๆเลยเนาะสั้นๆง่ายๆ รวบๆเนาะเพื่อนนะ ก็คือมี เอช พี อ่าค่าอารมณ์สูงสุดนี่ก็คือว่าเรามีอารมณ์อ่ะอยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยแต้ม มันก็จะเพิ่มให้ เพียงแค่นั้นนะครับ เราก็คล้ายๆแบบว่าเราตีมอนได้นานขึ้นอะอะไรทำนองเนี้ยอ่าอ่าการกินจุค่าความหิวสูงสุดเพิ่มขึ้น แล้วก็เคล็ดลับแห่งการนอน ค่าพลังงานสูงสุดเพิ่มขึ้น เคล็ดลับแห่งกำลังก็คือการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ defense นะครับ ดี เอฟ เพิ่มขึ้นนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ เคล็ดลับแห่งไม้ตาย ไม้ตายคือ critical นะครับอ่าเพิ่มขึ้น เราก็สามารถกดถ่ายทอดอันไหนอยากอยากกดเข้าไปกดได้เลยนะครับ เคล็ดลับแห่งความเร็ว attack speed นะครับ เคล็ดลับแห่งการหลบหลีก eva evasion นะครับ ค่าค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆไม่มีอะไรเลย เคล็ดลับแห่งการเดินนะครับ ก็ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เคล็ดลับแห่ง skill ก็ skill ของตัวละครคลาสนั้นๆนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น อ่ะสองอันเลยนะหนึ่งตัวละครเนี่ยจะมี skill เริ่มต้นเนี่ยสอง skill นะ โอเค เคล็ดลับแห่งการปรับอารมณ์ก็ลดปริมาณการใช้อารมณ์ลง อ่า คือช่วงแรกนะครับ มันจะมีให้ดูใช่ไหมว่าค่าอารมณ์สูงสุดเนี่ยคำว่ามันก็คือที่อธิบายไปนะครับ จากร้อยไปร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้นะ ก็คือลดปริมาณการใช้อารมณ์เนี่ยปกติแล้วอะเราตีหนึ่งครั้งสมมตินะสมมติที่เฉยนะเพื่อนนะเราตีหนึ่งครั้งลดหนึ่งแต้ม ทีเนี้ยมันจะถ้าเราถ้าเรากดไปหนึ่งคลิกเนี่ยสมมติได้เปอร์เซ็นต์นึงมันจะกลายเป็นศูนย์จุดเก้าอ่ามันจะมันจะใช้พลังงานในการไอ้นั่นลดลงอ่าแล้วก็ทั้งสามอันข้างล่างก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับลดปริมาณการใช้ความหิวแล้วก็พลังงาน โอเค หัวข้อใหญ่ตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอีกหนึ่งหัวข้อนะครับว่าอ่าอันนี้นะครับเป็นพาหนะนะครับพาหนะเนี่ยจะได้ในช่วงที่เข้าทุกยากแล้วนะครับ เข้าทุกยากนี่ก็ความหมายก็คือว่าด้านด้านบนนะครับอ่ามีระดับความยากให้ดูนะครับว่าเราเริ่มต้นนะครับ เราจะอยู่ที่ระดับง่ายนะเพื่อนนะง่ายพอมาเสร็จปุ๊บมันก็จะยังไม่มีหัวข้ออะไรนะครับ ด้านล่างนี้ ระดับความยากพื้นฐานนะ โอเค ไปที่ธรรมดานะครับจำนวน hunter ที่เกิดใหม่มากกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็คือว่า hunter ที่มีเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะมีการเกิดใหม่ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ โดยที่ว่าเรากดที่เป้าเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าเกิดใหม่ แล้วก็ไปกด แล้วก็เดี๋ยว hunter ไป Awakening เกิดใหม่ หนึ่ง ครั้ง พอเกิดใหม่ หนึ่ง ครั้งเนี่ย ก็สามารถย้ายไปอยู่ที่ธรรมดาได้ ถามว่าเอ้าง่ายกับธรรมดาเนี่ยมันยากกันตรงมันแตกต่างกันตรงไหน ของครับวัตถุดิบ วัตถุดิบนี่จะแตกต่างกันค่อนค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ท้าทายมาเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดต่างๆนะครับ ที่โผล่ขึ้นมานะครับ แต่ข้อจำกัดพวกนี้มันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะเพื่อนนะ อ่ะยกตัวอย่างนะครับ ธรรมดาไปยาก ยากเนี่ย เห็นปะเขาบอกว่าจำนวน hunter ที่เกิดใหม่มากกว่า สอง ครั้งเนี่ย สามตัว สอง ครั้ง สามตัว ก็คือ เลเวลร้อยครั้งที่สองไปเกิด สาม ตัว อ่ะเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม โอเคไปที่ต่อไปนะครับก็เป็นยอดฝีมือนะครับ อันนี้จำนวน hunter เกิดใหม่มากกว่า สาม ครั้ง สี่ ตัว ใช่ไหมวะ โอเค สี่ ตัว จึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นความความยากระดับยอดฝีมือได้ แต่คือเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยว่า ถ้าเราเข้าสมมุติว่าเราอยู่ระดับง่ายเนี่ยอ่ะเราไปขึ้นธรรมดาเนี่ย map แผนที่นะครับ มันจะมีอยู่ สาม แบบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ โอเค เริ่มต้นนะครับ มาอยู่ที่หมู่บ้านก่อน map ที่ หนึ่ง คือขีดที่หนึ่งนะครับ ตรงใต้ธงนะอ่ะ อันนี้คือ map ที่หนึ่งนะครับ ก็จะไม่มีอะไรผิดแปลกไปนะเพื่อนๆนะ ก็คือว่าเราก็จะฟาร์มมอนกันปกติเนาะ แต่ว่ามีมีมีระดับความยากตรงตรงนี้ครับเพื่อนเพื่อนๆนะดูตรงนี้ อันนี้เห็นไหมรูปป้าย มีดาบเป็นรูปดาบนะ ผมผมตีว่าเป็นรูปดาบแล้วกัน เป็นรูปดาบหนึ่งขีดสองขีดแล้วก็สามขีดนะครับ ก็คือ ดาบหนึ่งขีดเนี่ย monster จะออกมาอ่าปะปลายเล็กๆน้อยๆนะครับ จะไม่เยอะมาก ส่วนดาบสองขีดเนี่ยจะค่อนค่อนข้างออกมาค่อนข้างปานกลางนะครับ แต่แต่ก็มีมีตัวพิเศษออกมาปะปลายเล็กๆน้อยๆไม่มาก แต่ระดับที่สามนี่ก็คือว่าออกมาจัดหนักจัดเต็มนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เก่งแล้วนะครับ ก็ อัดระดับสามไปเลยนะครับ แต่ว่า ถ้ามาถ้าแบบเล่นง่ายอยู่แล้วก็ปรับมาธรรมดาได้เนี่ย ก็แนะนำให้เป็น หนึ่งถึงสอง ขีดไปก่อน พอทำของครบแล้วก็ ค่อยย้ายมาเป็นขีดที่สามนะครับ อ่าโอเค แล้วทีนี้นะครับต้นเกมนะ เริ่มเริ่มเกมมาเนี่ย เฮ้ยผมยังอธิบายไม่หมดว่ะ อันนี้แบบที่หนึ่ง ที่มันเหมาะสมและสมควรที่จะฟาร์มนะครับ ก็ ทำยังไง เอ้ยพี่ทำยังไงว่าให้ hunter มามาฟาร์มแม่งอยู่ map เดียวเนี่ยกด ที่ hunter นะครับนี่หัวข้อล่างสุดนี่นะครับ hunter แล้วก็วางเขตการล่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถลาก hunter ตัวไหนก็ได้นะครับ ไปอยู่จุดไหนก็ได้นะครับ หรือว่ามีปุ่มลัดนะครับคำว่าวางทั้งหมดนะเพื่อนๆเห็นไหมวางไว้ที่หมู่บ้าน วางไว้ที่ map หนึ่งก็คือตัวเขียว map สองโครงกระดูก map สามแวมไพร์ map ที่หนึ่ง สอง สามแตกต่างกันยังไง map ที่หนึ่ง ก็จะเป็นทำของสีฟ้าได้ เริ่มต้นนะครับทำของสีฟ้าได้ อ่า map สองกับสามทำของสีม่วง กับสีทองอย่างสิสีทองเนี่ย เป็นของพิเศษนะครับก็จะ เอายากขึ้นนิดนึงเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกหนึ่งทีนะครับโอเคอันนี้เราก็รู้แล้วเนาะวางเขตการล่าทำยังไงแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบ hunter ตัวข้างล่างนี้มากเลยแบบเอ้ยผมชอบตัวนี้มากเลยพี่แต่ผมเอาขึ้นไปไม่เป็นทำยังไงวะก็คือจัดเรียง hunter นะครับอยู่ข้างๆกันกับวางเขตการล่าเลยนะกดเข้าไปปุ๊บลากไอ้นี่ขึ้นมานี่ครับ จบอยู่ข้างบน กดตกลงโผล่ไปอยู่ข้างบนแล้วครับ มันเป็นการ จัดเรียงเฉยๆนะครับอ่ะเห็นไหมตัวนี้ก็มาอยู่ข้างบนแล้วอ่าแจมๆแค่นั้นเลยโอเค จะสอนอะไรอีกเนี่ย อ่ะเริ่มต้นนะครับมันก็จะมีภารกิจมาให้เราทำเนาะภารกิจภารกิจนะครับก็จะมีอยู่ด้านอ่าตรงด้านล่างของของระดับความยากนะครับเป็นภารกิจตรงนี้นะเดี๋ยวผมวงให้ หมักโอเค ก็คือภารกิจนะครับเขาก็จะให้เราทำวนๆไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะมีใหม่ๆบ้าง แล้วก็พอทำได้สักระยะนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะมีของมาซื้อให้เราซื้อนะครับก็จะมีอยู่ที่หัวข้อล่างซ้ายนะครับล่างซ้ายสุดนะครับที่ขึ้นคำว่าก่อสร้างนะครับก็จะมีอันนึง ที่ เราสามารถ ซื้อมาได้นะครับคือ อ่าอันนี้นะครับแต่แต่โซฟาของบอส อ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอย่างนี้ผมก็เรียกตามอย่างนี้เนาะ แต่โซฟาของบอสนะครับก็คือว่าเราซื้อมาแล้วเราก็มาวางไว้นะครับเพื่อนๆอ่ะของผมจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม นี่แต่โซฟาเลเวลหก โอเค เนี่ยพอเราเอามาวางไว้นะแล้วก็ มันจะมีอ่า option หนึ่ง option นะครับที่ปลดล็อกก็คือ field boss นะครับที่อยู่อ่า อันขวาสุดสีดำเป็นรูปหน้าคล้ายๆหน้ามังกรคำว่า field boss นะครับเห็นไหมตรงนี้ อ่าแจ้งเตือนคุณต้องการเริ่มศึกพิชิต field boss เลยหรือไม่ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวละครเราทำของแล้ว ทำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดเริ่มได้เลยอ่าแบบนี้นะครับก็เดี๋ยว field boss นะครับจะมีปุ่มลัดให้อยู่ที่ล่างขวานะครับที่เป็นหัวกะโหลกแดงเพื่อนๆเห็นไหม หัวกะโหลกแดงตรงนี้กดปึ๊ก โอเคมันจะโผล่มาที่นี่นะครับแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับดูเอาไว้ว่า เราสามารถสู้บอสไหวไหม ถ้าเราเราเข้าไปแล้วเราตาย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 อย่างเดียวเนี่ยเราก็ควรยกเลิกนะครับก็กด field boss อีกครั้งนะครับแล้วก็ยกเลิกเนาะกดเสร็จสิ้นนะเนาะ โอเคแล้วก็ field boss จะยกเลิกไปแล้วก็รออีกยี่สิบนาทีนะครับเป็นการเรียกบอสได้อีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคถ้าถ้าเราจัดการสำเร็จนะครับเราก็จะได้ของนะครับ ชิ้นส่วนของบอสนะครับมาทำอุปกรณ์ระดับสูงสุดของระดับนั้นนะครับเป็นสีทองนะสำหรับผมผมขอเรียกสีทองนะเพื่อนๆคนไหนเรียกสีเหลืองสีส้มอะไรก็ขอขอประทานโทษด้วย โอเค โอเคเดี๋ยววันนี้ผมว่านะน่าจะ นานละเดี๋ยวผมจะแบ่ง part ไปแล้วกันเนาะส่วนวันนี้นะครับก็จะสอนประมาณนี้ก่อนเดี๋ยววัน พรุ่งนี้หรือว่ารอบหน้านะครับ part ต่อไป เดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มเติมนะครับว่ามันมีหัวข้ออะไรเพิ่มเติมอีกบ้างที่เราควรจะรู้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ที่ชอบอธิบายฟังไปเรื่อยๆ แบบไม่มีอะไรทำก็อยากจะฟังเล่นๆนะเออก็สามารถกดติดตามนะครับ กดกด <laughs> เกือบบอกกดใจแล้วนะเออแต่ก็ผมก็มีช่องแดงนะครับให้เพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่ยังไม่เคยรู้จักผมนะครับ ก็สามารถไปทำความรู้จักกันคอมเมนต์กัน แล้วก็ร่วมสนุกไปด้วยกันนะครับในในใต้คลิปของผมนะครับ ก็ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมตั้งใจทำคลิปมากๆนะเพื่อนๆนะยังไงก็ถ้าผมพูดผิดไปหรือว่าไม่ถูกใจอะไรก็ขอประทานโทษในณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนจริง ๆนะครับ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ ผมอยากทำสิ่งที่ผมรัก แล้วก็คนไหนที่สนับสนุนผมก็จะดีใจมากๆ ก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ